สวัสดีครับพบกันนะจาก Autoinfo Online ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ปีนี้แน่นอนว่ารถมาเพียบ วันนี้เราอยู่ที่บูธของ Mitsubishi นะครับ และก็แน่นอนว่ารถที่น่าสนใจที่สุดของ Mitsubishi ก็ต้องเป็นเจ้า Xpander HEV เพราะว่าเขาเป็นรถไฮบริดแล้ว นี่เป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นตัวเตี้ยเลยว่ะแต่ว่าการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันสวยงามมากนี่อันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับ มีการปรับปรุงหลายอย่าง อันนี้เขาเป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย ซีซี แบบอาร์กินสันนะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ขับรถแบบไฮบริดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ว่าเป็นไฮบริดแบบช่วยออกตัวอะไรอย่างนั้น อันนี้ full hybrid เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันแวบๆก่อนดีกว่า ภายนอกนี่ให้ความเป็นแบบ clean clean แบบนี้นะคันนี้สีขาวด้วยมีโลโก้ HEV ข้างหน้ากระจังหน้าสีดำ ดูแบบดูเท่ดู smart นะ แล้วก็ด้านข้างครับ ในรุ่นนี้คือรุ่นเริ่มต้นนะ เป็นรุ่น ตัวเตี้ยดีกว่านะล้อแม็กนี่สวยงามไหมนี่ด้านข้างครับมายาวแบบนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์นิดนึงสีฟ้าๆนะให้รู้ว่าอ่าคันนี้คือ HEV นะแล้วก็ส่วนผมจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งคือตัวท็อปสุด เป็นรุ่นที่ผมโอเคมากๆเลยคือรุ่นนี้ครับ HEV ที่เป็นเขาเรียกว่า Mitsubishi Xpander Cross HEV ก็จะมีการลุคเป็นแมนเพิ่มขึ้นนะ กระจังหน้าเนี่ยคล้ายๆกับเจ้า HEV ปกติ แต่ว่ามีการเสริมนี่เขาเรียกว่ามัดกล้ามนะครับ ก็เป็นพลาสติกเนี่ยแปะยาวเลย แล้วก็มันจะทำให้รถดู cross ก็คือแบบเหมือนจะยกสูงขึ้นนะ มีการเปลี่ยนลายล้อใหม่ให้ดูแบบดูเท่ขึ้นดูทับขึ้น มี rack หลังคา นี่แล้วด้านท้ายครับเท่ไม่เบาเท่ไม่เบา นี่ อันนี้คือ minor change รอบล่าสุดนะเห็นไหมไฟแบบ ตัว L แบบนี้เท่ๆแบบนี้ แล้วก็มีชิ้นนี้เพิ่มขึ้นที่มันดูแบบดูแมนมาก อันนี้คือ Xpander Cross HEV ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกัน อ่าภายในของรุ่นนี้คือรุ่น Cross นะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือนี่เลยกระจังหน้านี่ เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น สาม ตอน แล้วก็นี่เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ อย่างเท่ แล้วก็มีระบบความปลอดภัย Apple CarPlay Android Auto มาให้ นี่ rack ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ โอ้โห แจ๋วจริงๆเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับ Mitsubishi นะครับ ก็เนี่ย Xpander Cross คันนี้ หรือว่าเป็น HEV Xpander ปกตินะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ มีความพิเศษคือมันมีความประหยัดน้ำมันขึ้นเพราะเขาเป็นไฮบริด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะมีการทำงานที่แบบสามารถจะวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ สามารถจะชาร์จได้ แล้วก็มีระบบการขับเคลื่อนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะขับเคลื่อนล้อหน้านะ แต่มีโหมดขับเคลื่อน เจ็ด โหมดนะครับ ให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีเทคโนโลยี เอ วาย ซี ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เข้ามาด้วย มันจะช่วยควบคุมรถเนี่ยให้สมดุลกัน Mitsubishi Xpander นะครับ มีราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ในรุ่น Xpander HEV ปกตินะ ส่วนในรุ่น Xpander Cross นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้ายังไงมาชมกันให้ได้นะครับ ที่บูธ Mitsubishi ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นี้ครับ